สองคนดิ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมนะคะ เรากำลังจะเดินทางไปลำปาง เราก็อยู่ลำปางอยู่แล้วแหละ แต่จะไปนั่งรถม้า แต่ไม่มีรถ ไม่มีรถสองแถวไม่มีอะไรเลย คุณนี่คือรถม้านะคะ จังหวัดลำปางนะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ฉันได้มาเยือนที่นี่ค่ะ และฉันก็จะขึ้นรถม้าแล้ว รอบของเราโอเค รถม้าของเราของจังหวัดลำปางนะคะ ก็จะมีราคาประมาณนี้ค่ะ รอบเมืองเล็กเที่ยวละ200รอบเมืองใหญ่เที่ยวละ300เที่ยว1ชั่วโมง เที่ยวละ400ราคาก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะไป รอบเมืองใหญ่ เพราะว่าเราจะไปดูริมแม่น้ำกันไป นะคะ อยากมีพิตตี้นั่งข้างๆรับค่ะ
ระวังรถ
ระวังรถ
เดี๋ยว <laughs> ลง ขี่ม้า ฝนตกมีฝนปล่อยๆนะคะ นี่วัดอะไรคะ
นี่วัดเจตวัน
เจตวัน
ครับ
ค่ะนี่วัดสวยจังเลยสาธุ มานี่อายุเท่าไหร่คะคุณลุง
4 ขวบปลา
4 ขวบ
ครึ่งประมาณครึ่งเนี่ย
4 ขวบเหรอ
พอ3 ขวบก็เริ่มไปงาน
อ๋อ
ไปแข่งสนามกีฬา มาตอนเช้าของก็นั่งรถมาตอนเย็นของนั่งรถมา
นี่เรามาเมืองเก่า
ครับเมืองเก่าตุ้มเมืองเก่าครับถ้าตรงก็ไปเป็นหัวเวียง
เมืองเก่า
ครับ หลายนี่เป็นท่ามะโอ นี่สะพานเขลางนคร
สะพานเขละนครนะคะ
แม่น้ำวังก็ไม่มีนะน้ำแห้ง
น้ำแห้ง โอ้บ้านน่ารักมากเลยอ่ะ อ๋อ อ๋อ
อะไรคือ316ต้น
เป็นเสาข้างล่างไง
เสามัน116ต้นครับ
อ๋อ116ต้น
ครับ116ต้น
รูปปะคะโป้
เดี๋ยวตรงนี่เรามาตรงถนนคนเดินใช่ปะ
ใช่
ถนนคนเดินชื่ออะไรนะาดคองต้า
กาดกองต้าก กอง
กาดกองต้า นะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นนี้ถ้าเราถ่ายเสร็จเร็วเราก็จะมาเดินกันนะคะ
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนะครับ
ที่ตลาด ตอนนี้เช้านะคะ มันเลยไม่มีตลาดตลาดเนี่ยก็จะเริ่มตอนประมาณ
3 โมง 4 ทุ่ม
3 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ ถ้าฝนไม่ตกด้วย เพราะว่าช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยหน้าหนาว แต่ก็แอบมีฝน
ตกมันรู้แปลกมันดูนี่
โอ้ นี่คือวัดเชียงราย
ครับ
วัดเชียงรายทำไมมาอยู่ลำปางล่ะ
บ้านนี่หมู่เขาเรียกหมู่บ้านห้าแยกเชียงราย
อ๋อ หมู่บ้านห้าแยกเชียงราย
โรงเรียนเทศบาลสี่ก็เชียงราย เด็กมันก็ไม่ได้
นี่ตลาดนะฮะ
เห็น เดี๋ยว
ตลาด
สี่มุมเมืองค่ะพี่โป้
เดี๋ยวลุงเลี้ยวขวานี่แล้วไปตรง
นี่แท็กซี่นะคะ แท็กซี่ลำปาง รถมาของเราก็มีกฎหมายเหมือนกันนะคะ ห้ามจอดในพื้นที่ขาวแดง
<laughs> ครับ
ลุงม้ามีประกันไหมคะ
มีรถมามีประกัน
ม้ามีประกันนะคะ
ครับ
เคลมได้เหมือนกัน
ครับ
น้องม้าเคยโดนชนไหมอ่ะ
มันก็มีบ้าง
มันก็มีบ้างสงสารม้ามากเลย แล้วมันมีโรงพยาบาลม้าไหมคะ
มีครับคลินิกมี
คุณลุงรู้ไหมว่ารถม้ามันเริ่มมาตั้งแต่ปีไหน
โอ้มันได้เป็นร้อยร้อยปีแล้ว
อ๋อเป็น100 ปีแล้วใช่ไหมคะ
จากที่ว่าอันนี้เขาเขียนป้ายอันว่าเมื่อก่อนกรุงเทพมันใช้ม้าเนาะแล้วก็
ใช่
สร้างทางรถไฟมาถึงลำปางมาถึงเชียงใหม่สุดทางแล้วเขาก็เลิกใช้
ค่ะ
รถมาจากกรุงเทพแล้วเขาจะเอามาลงเชียงใหม่ แต่เชียงใหม่มันก็วิ่งไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเขา
อ่าฮะ
เลย
อ๋อ
เลยเอาลงลำปางเป็นของลำปางเลย
อ๋อ
ลำปางเป็นเมืองรถม้า
ก็เลยเป็นเมืองรถม้า
ครับ
นี่คือที่มา
<laughs>
ก่อนที่เราจะไปถ่ายทำปลดหนี้นะคะ เราก็มานั่งรถม้าเล่นนะคะ นี่เราก็เก็บบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้มาดูกันนะคะ ว่าเมืองลำปางน่าเที่ยวยังไงนะคะ
เมืองลำปางน่าอยู่น่าเที่ยว
เอาล่ะ ใช่ น่าอยู่น่าเที่ยวค่ะ อากาศดีค่ะ
อากาศดี
เมื่อกี้ระหว่างทางเราก็แอบเจอแล้ว
<laughs>
soulmate ของเรา
อ่า
ขอบคุณคุณลุงนะคะที่พาปีโป้มาเที่ยวนะคะแล้วก็ได้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ มาเป็นพิเศษเลยไม่เคยมาสักทีโรงแรมนี่
<laughs> ถ้ามีโอกาสจะพาคุณลุงไปปลดหนี้นะคะ
<laughs> อ่า
<laughs> ในรายการปลดหนี้ก่อนจากกันขอขึ้นไปนั่งโชว์ภาพสวยๆก่อน
ขึ้นไปเลยครับ